สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Najung Travel นะครับ วันนี้จะพามาดู ร้านอีกหนึ่งตัวนะครับที่พัฒนาเพิ่มขึ้นนะครับคันนี้นะครับข้างหลังผมนี่เองนะครับเป็นรถของพี่ใหญ่นะครับ ตัวนี้กำลังทำนะครับว่ามี step อะไรบ้างเดี๋ยวมารอชมกันนะครับว่าช่างเอ็มจะทำอะไรบ้างนะครับ
เนี่ยครับ
ครับ ตอนนี้ก็มาพบกับช่างเองนะครับ ช่างเอ็ม
ครับผมสวัสดีครับ
ช่างเอ็มครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวของคันนี้นะครับ เป็นรถของพี่ออส100 เมตรนะครับช่างเอ็มครับช่วยแนะนำนิดนึงว่าตอนนี้ก็ทำอะไรไปบ้างนะครับ เริ่มจากช่วงหน้าก่อนดีกว่าไหม
หน้าด้านหน้าโอเค
ด้านหน้าเนาะโอเค ว่าเป็นเครื่องอะไร ตัวนี้เป็นตัวถังของอะไรครับ
อันนี้ฮีโร่ LN 56
ฮีโร่ ครับ แนะนำเลยครับว่าทำอะไรไปบ้าง
ที่จริงเครื่องเดิมของพี่ออสเขาเป็นเครื่อง KZ อยู่แล้วนะ เครื่อง 1 KZ
ครับ
ของพี่ออสเขาจัดมาอยู่แล้ว แล้วก็เขาจะใส่เทอร์โบรู้สึกจะเป็น F55 นะ
F5
ใส่ชุดอินเตอร์ เดินท่ออินเตอร์ของเขาคือพี่ออสเขาเดินมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใส่กองกันน้ำเรียบร้อย
มีกองกันน้ำนี่มีใส่อะไรฝาอะคริลิกมองเห็นกอง
ตัว ตัวนี้ เป็นคานของอะไรครับช่างเอ็ม
คานเหรอคาน106นะ
106ใช่ไหม
เนี่ย
วางเป็นแหนบเป็น
ใช่เป็นแหนบเดิมๆรถ
แล้วก็ยางนี่เขาก็จะชอบ step นี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า
35
35เพราะว่าน้ำหนักเบาด้วยยางเขาเล็กเบา มันจะไม่กินกำลังของเฟืองไง
เรื่องระบบ diff อะครับเป็นไฟฟ้าหรือลม
ตัวนี้เขาใช้ลมนะครับของพี่ออสเขาใช้ลม
โช้คอะครับเป็นโช้คอะไรครับ
อ๋ออาเมด้าอามาด้า
อาเมล่าอามันด้า
อามาด้านี่คือเห็นไหม
นี่ครับอามันด้า
มี sub tank ด้วย
Extreme นะครับ
มี sub tank
sub tank นะครับ
sub tank
รู้สึกเขาก็เห็นเขาใช้มาหลายรอบแล้วเนาะก็โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูภายในกันครับภายในมีอะไรบ้าง
โอ้ยภายในยังไม่ได้ทำเลย
ก็ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับโอ้มีระบบอะไรครับเนี่ย
อันนี้จะตัวยิงลมใส่ diff lock หน้าหลัง
อ๋อแสดงว่าต้องมีปั๊มลมด้วย
นี่ปั๊มลมสองลูก
เขาใช้เกียร์อะไรครับพี่ออส
เกียร์ KZ อ่ะ
อ๋อ ครับ
คล้ายๆพวกเกียร์เซิร์ฟนะฮะ
แล้วอย่างนี้จะมีวินหน้าไหม
หรือวินหน้าเหรอ
เขาว่าไง
เขามีอยู่แต่ว่า
ยังไม่ได้เอามาใส่ วางหม้อน้ำไว้ข้างหลังด้วยโอ้โห
นี่เอามาน้ำไว้ข้างหลัง เขาก็เหมือนกันนะรถลุยเขาต้องไว้ให้ด้านหลังหมดเพราะว่า เวลาเขาลุยขี้โคลนมันจะไม่ไปอุดตันที่รังผึ้งหม้อน้ำ
ก็คือพูดง่ายๆคือตอนนี้สร้างกำลังจะให้ทันแข่ง10เซียนของปีนี้ถูกต้องไหม
ใช่แล้วครับ
ดูวินครับโอ้โห
วินก็เพิ่งจะใส่มาใหม่ติดตั้งใหม่
ยี่ห้ออะไรครับ
อันนี้ของกิ๊กกับพิน
ใช่
เพื่อนๆเขา
เพื่อนๆเห็นก็รู้อยู่แล้วนะครับตัวนี้จะใส่กี่มอเตอร์ครับ
รู้แล้วกิ๊กกับพินกิ๊กกับ กติกาเขาใส่มอเตอร์เดียว
มอเตอร์เดียวนะโอเคนะฮะมอเตอร์เดียวนะครับช่างเอ็มเป็นคนวางเองใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ส่วนโลเชือกก็จะวิ่งไปด้านหน้านะครับ
ดึงด้านหน้าวางหลังดึงด้านหน้า
ดึงด้านหน้าอ๋อ อันนี้เจาะเองเลยไหมครับหรือว่าทางพี่ออสเจาะมาเผื่อแล้ว
ตอนแรกมันเป็นเขาเรียกไว้ที่เก็บของแล้วเราก็ตัดออกเขาเป็นหลุมไว้เก็บของไง
อ๋อ แล้วแบตนะครับจะใช้อะไรดีหรือว่า
แต่ก็ตัวนี้เลยนี่
ตัวนี้เลยเนาะโอเคครับไม่เป็นไรครับเรา
ราคาไม่แรง
ไม่แรงไฟก็ใช้กี่ลูกอ่ะ
2 ลูกเลย
2 ลูกกี่แอมป์ลูกกี่แอมป์
ตัวนี้110 แอมป์
110 แอมป์2 ลูกก็220 แอมป์พอครับพอ ไดก็เป็นไดชาร์จ
ไดชาร์จเดิมๆก่อนครับ
เดิมๆก่อนนะเพื่อให้ทันกับ10เซียนถูกต้องไหมดูช่วงหลังครับช่วงหลังก็เป็น
ไดชาร์จ ข้างหลังก็เป็นแหนบ
แหนบนะครับพี่ออสเขาชอบแนวแหนบนะเท่าที่ผมเคยคุยกับเขานะ
106ใช่ แล้วก็เป็น
เนาะเขาชอบแนวสไตล์แหนบ
เฟืองท้ายก็เป็นของ106เหมือนเดิมเนี่ย ใส่อะไรเขาเรียกว่าอะไร ข้างบนแขนนะแขนอาร์มข้างบนเขาเรียกว่าการอะไรการเพลากระดกใช่ไหม
ใช่
สำหรับรถแบบไง
ใช่ใช่ใช่เห็นไหมครับ ช่างเอ็มวันชี้ให้ดูหน่อยครับพอดีเพื่อนๆบางคนไม่เข้าใจเนี่ยครับตัวเนี้ยกันเพลากระดกนะฮะ
เพราะว่ารถออฟรถเนี่ยมันจะนิ่มไง
พี่ออสทำมาใช่ไหม
มาใส่เอง เขาเปลี่ยนแหนบมาพี่ออสแล้วแหนบมันนิ่มทีนี้รถมันก็มีการกระดกเพลาก็จะกระดกง่ายไงเวลา เราก็เลยต้องมีตัวแขนรั้งไว้ช่วย
ก็ดีนะฮะเพราะถ้าแหนบเพียวๆนี่มันโอกาสมันกระดกก็มีถูกต้องไหมครับ ช่วงตอนกระชากอะนะ
เรามาเก็บงานนะเพราะว่าปีสนาม10เซียนปีนี้มันน้ำเขาเยอะ
ใช่
น้ำเขาเยอะนี่เริ่มตั้งแต่ถังน้ำมันเลยอ่ะ
ครับ
ไอ้รูระบายปกติรถเดิมๆโรงงาน รูระบายอ่ะมันจะอยู่ต่ำ
ครับ
เราต้องเดินท่อขึ้นไปให้สูงขึ้นเนี่ยจะมีตัว
คือสนามตอนนี้ทุกสนามแข่งแล้วเกือบจะหมดแล้วที่จะทำ เส้นการแข่งขันนี่ต้องผ่าโอ้โหต้องเป็นบ่อน้ำนะครับ
เห็นไหมเนี่ยเดินท่อระบายอากาศมาไว้ให้สูงไว้
ก็คือพูด
เวลาลุยน้ำจำได้ไม่เข้าถัง
ง่ายๆคือช่างเอ็มก็เก็บรายละเอียดตัวไหนที่ต้องให้ต้องกันน้ำก็ต้องกัน
ก็ ใช่ แล้ว ฝาถังน้ำมันเดิมๆเนี่ยน้ำสามารถเข้าได้นะ
ไม่ได้ อ๋อ
ฝาเดิมๆโรงงานอ่ะ
แล้วช่างเอ็มทำไงครับ
นี่เราต้อง เห็นไหมไล่เชื่อม
โอ้นี่ครับเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับ
เก็บเนี่ยรูไหมจะเข้าตรงนี้ได้น้ำอ่ะ เราต้องมาเชื่อมปิดรอบเลย
นี่คือเกล็ด
แล้วก็สามารถใช้ฝาเดิมได้
คือถ้าสมมติว่าจะใช้ฝาเดิมก็เก็บรายละเอียดเอา
ใช่ปิดรายละเอียดแค่นั้นแหละ
แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนแนวเป็นฝาเกลียวก็ต้องมาดัดแปลงอีก
ถูกต้องไปจ้างเขาเติมใหม่อะไรประมาณนั้นแหละ
ค ออีก ก็เอาง่ายๆแต่กันน้ำ
น้ำถึงน้ำท่วมได้สบาย อย่าลืม <laughs> เพราะว่าเราเคยตกมาตายไป
อยากฟังเสียงเครื่อง
<laughs> ตายคันสีน้ำเงิน
ใช่
น้ำเข้าฝาถังนี่แหละโอ้โหเป็นอะไรที่แบบไม่คาดคิดมาก่อน
อันนั้นสนามอะไรครับทับกวางมั้ย
ใช่
สระบุรีทับกวางนะครับ อ่ะ เครื่องนี้สามารถสตาร์ทได้ไหมอยากฟังเสียง
เราถอดปั๊ม power ออก
อ๋อปั๊ม power โอเค
ปั๊ม power ออก ปั๊ม power
นี่ฮะ
รู้สึกว่าปั๊มจะหลับไปซะละ
ปั๊มหลับนะครับ
ปั๊มเสียเลยต้องเปลี่ยนใหม่
ยังทันครับ10เซียนยังเหลืออีกหลายวันนะครับเพื่อนๆ
แล้วเราก็ ถอดไดชาร์จกับไดสตาร์ทมาซีลอย่างดีเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเข้า เวลาลุยน้ำปุ๊บขึ้นมาเนี่ยค้างคืนเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหา
เอาง่ายๆคือช่างเอ็มจะเก็บรายละเอียดตรงที่ ตรงไหน
ลุยน้ำได้
ต้องลุยน้ำได้ใช่ไหมครับ
เพราะตอนนี้เราเหมือนว่าทำรถลุยน้ำได้ดีๆ
คือเพื่อนๆทุกคนครับตอนนี้ครับนักแข่งตอนนี้ฮะนักแข่งทุกคันเนี่ย
<laughs> เน้นไปทาง
ต้องเก็บรายละเอียดเน้นกันน้ำแล้วครับต้องดำน้ำอะฮะ
กันน้ำหมดเลย
รถคันไหนที่ไม่กันน้ำผมไม่แนะนำเลยแข่งไปก็น็อกแน่นอน
วันแรกก็ได้วันที่สองอาจจะ
เพราะว่า
มีปัญหาตอนวันที่สองเวลาน้ำมันขังแล้วเนี่ย
ใช่เพราะ
ทางไดชาร์จไดสตาร์ทเนี่ย เห็นหลายคันละจะสตาร์ททีสตาร์ทไม่ได้อะไดพังจมน้ำมาคืนแรก
ตอนนี้ทุกสนามแข่งเนี่ยจะเป็นคลองทุกสนามแล้วครับ ที่เขาทำกัน
ครับ
ทำแข่งกันนะ ก็นี่แหละครับเป็นคันของพี่ออส100 เมตรนะครับ
ไม่ดูคันนี้บ้าง
เดี๋ยวคันต่อไปนะครับเป็นตุ่นน้อยตุ่นน้อยตอนนี้พัฒนาไปถึงไหนแล้วครับช่างเอ็มมาตุ่นน้อยต่อเลยครับ
น้อยจะดูต่อ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ตุ่นน้อยพัฒนามาต่อนี่ใส่ winch หน้า
ขออย่างละเอียดเลยครับ
ใส่ winch หน้าเพิ่มนี่
วิน
high winch
ไฮวินอันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น
แบบใช้ลมไงปกติแล้วอะถ้าเกิด
ใช้ลมดีกว่า
winch หน้าทั่วไปเนี่ยเราจะดึงออกยากมากเลยมันจะทำให้เสียเวลาเสียกำลังเวลาดึงเชือกอะแต่ตัวนี้ high winch เขามีตัวกดฟรีสกรูก็คือดึงได้ไว
ครับ
เอามาใช้ในกรณีที่ winch หลักของเราอะมันพังไง สัตว์ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ต่อ
คือวินหลักของเราก็จะอยู่ด้านหลังก็คือจิกกะปิ้นนั่นแหละครับ
ตัวนี้ก็ดึงไวมีกำลัง
อันนี้เป็นวินสำรอง
ไวใกล้เคียงกันความไวใกล้เคียงกัน
ก็จะมีอีกรุ่นนะที่เห็นเขาบอกว่าเป็นวิน ไอ้ตะเกียบแดงอะนะนั่นก็จะเป็นอีกรุ่น
เออ คล้ายๆแบบนี้แต่ว่ามีมอเตอร์สองมอเตอร์มั้งตัวนั้นก็จะแรงขึ้นมาอีก
ครับอันนี้ก็
แต่ว่ากติกาเขาคงจะไม่ให้นะ
น่าจะใช่นะครับเพราะว่ามอเตอร์เดียว
ครับ
<laughs> 10เซียนนี่คือให้มอเตอร์เดียวมีอะไรอีกครับพัฒนาขึ้นมาอีก
นะก็ไม่มีแล้วก็คือเราก็มาไล่เช็คจากคราวที่แล้วที่เราไปลุยน้ำมา
การดำน้ำ
แล้วก็ไล่เช็ค
จุดบอด
พอเช็คปุ๊บโอเคทุกอย่างไม่มีน้ำเข้าก็ประกอบเข้าที่เดิมแล้ว
หลังจากสนามล่าสุดนี่สนาม วัดหนองเกสรนะครับ
ใช่ครับ
ที่บางเพื่อนๆบางคนอาจจะเห็นคลิปแล้วนะฮะ เครื่องมีปัญหาอะไรไหม
นี่คราวแล้ว ไม่มีคราวแล้วกระปุกพวงมาลัยขาดเฉยๆเนี่ย
กระปุกพวงมาลัยขาด
กระปุกพวงมาลัยตัวนี้ขาด
นี่ครับ
เราเปลี่ยนใหม่ละ
ของ VX อันนี้เป็นของ VX มา
ขาด ใช่ครับตัวของ VX
เอาพูดตรงๆนะฮะไอกระปุกตัวนี้โอ้โหขาดโคตรยากเลยนะฮะ
แต่เราขาดได้อะเป็นอะไรที่แบบว่าไม่เคยขาด
ตรงไหนอะตำแหน่งที่ขาดชี้ให้ดูหน่อย
นี่เลยแกนกระปุกพวงมาลัยเนี่ยครับ
เนี่ยตรงนี้ครับแกนตรงนี้
ช่วงนี้ขาดหมดเลย
พวกผมนี่ตกใจกันเลยนะฮะว่า
แต่ว่า
มันน้อยมากเลยนะที่จะขาดได้
แต่ว่าในสนามก็มีหลายคันอยู่ที่ขาดช่วงนี้
เอาง่ายๆนะครับสาเหตุ ที่มันไปมาขาดตรงนี้ผมว่า
ใช้งานมาเยอะไง
สมัยก่อนตัวนี้ จะไม่ค่อยทน อันนี้ได้เครดิตมาจากพี่พงษ์นะครับ เนี่ยครับเขาเรียกอะไรครับช่างเอ็ม
เออแขนอลูมิเนียมอลลอย
แข็งแรงมากนะครับ สมัยก่อนในตัวนี้จะมีปัญหาตลอดนะครับ
ชอบงอ
คุณวินัยก็เลย พี่พงษ์นะครับ พี่พงษ์ฮัมวี่แนะนำให้ใช้ตัวนี้ ทีนี้ตัวนี้ไม่มีปัญหาปุ๊บมากระเทือนตัวนี้ครับ เท่าที่ผมรู้นะ และอีกอย่างมันใช้มานานแล้วนะครับ มันก็สมควรที่จะซ่อมเปลี่ยนนะครับ แต่ตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ จากพี่พงษ์ฮัมวี่นะครับ แข็งแรงจริงครับ อ่ะ ที่เหลือก็ ตอนนี้ก็เอาวินไป
ให้
service วินมีปัญหาไหมครับ สนามที่แล้ว
วินเหรอ ก็มอเตอร์ไหม้
มอเตอร์ไหม้
ใช่ไหม้กันลาไหม้กันบานเลย
เพราะว่าสนามหนองแกสอนเนี่ยผมบอกได้เลยมันคลองมากกว่า <laughs> มันไม่ใช่สนามแข่งธรรมดาแล้วนะครับ
<laughs> เขาวิ่งกันวิ่งโหดมากอ่ะ
ใช่ ถ้าวินขนาดนี้นะครับ
วิ่งกันหนัก
ถ้าไป เที่ยวป่านะผมว่าไม่พังแล้วครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาพังที่สนาม เพราะว่าสนามแข่งเขาทำให้โหดๆหน่อย
เขาต้องการ ทำเวลาไง เขาก็เลยวิ่งหนัก ใช้ไฟ24ถ้าเกิดเข้าไปจริงอ่ะเขาจะไม่ใช้ไฟขนาดนั้นเขาจะให้แค่12โวลต์เพื่อจะได้ save พวกมอเตอร์อะไรค่อยๆดึงขึ้นช้า
คือพูดง่ายๆคือ
ๆเราไม่รีบไม่เลยไม่จำเป็นต้องใช้ไวไง
ครับพูดง่ายๆคือช่างเอ็มก็คือมันจะมีระบบ
ครับ
12 กับ 24 ใช่ไหมครับวินตัวนี้
ใช่ครับ
ถ้าเรารีบเราก็ใช้วินใช้ไฟ 24 ป้อนเข้าไปเลย
ใช่ แต่มันมีโอกาสพังสูง
อ๋อ แต่ว่ามันถ้ากดนานๆมันรับไม่ค่อยได้นานนะเพราะว่าโวลต์มันสูงกว่าปกติ
ครับมอเตอร์ เพราะว่ามอเตอร์ตัวนี้เขาทำมาแค่12โวลต์ ให้เราใช้แค่
ใช้ได้ประเดี๋ยวว่าด่าวะครับ 24 นะครับ แต่ถ้าจะทนๆหน่อยก็ต้องเป็น
4โวลต์ก็คือ
12 โวลต์
เพิ่มแผงไฟขึ้นมา
แผงไฟขึ้นมานะครับอันนี้
คราวแล้วที่ตายกลางบ่อเพราะว่า
อ่ะ
มอเตอร์ไหม้ แล้วทีนี้เราตัดไฟปุ๊บมันตัดระบบทั้งหมดเลยอ่ะทีนี้เครื่องก็สตาร์ทก็ไม่ได้ พอเครื่องสตาร์ทไม่ได้วิ่งหน้าก็ใช้ไม่ได้อีก ก็เลยต้องยอมไปปกติถ้าเกิดมอเตอร์ไหม้เนี่ยถ้าเกิดเราตัดไฟแค่มอเตอร์ไหม้แต่รถยังสตาร์ทได้วิ่งหน้าใช้ได้รถ เราก็สามารถไปได้ต่อ
เอาง่ายๆนะเพื่อนๆก็คือสวิตช์ตัวเนี้ยเป็นตัวตัด นะครับ เพราะว่าบางคันที่ออฟโรดบางคันเนี่ยที่บางทีไม่ค่อยมีสวิตช์หรือมีสวิตช์ ตัดไม่ทันโอกาสมอเตอร์ไหม้ก็มีสูงใช่ไหมครับ
ใช่
ตัดระบบได้ทันหรือไฟไหม้
ไหม้ไฟสายไฟไหม้หมดเลยนะตัดออกตัดไม่ทันอ่ะถอดเครื่องตัดไม่ทันอ่ะ
ก็คือ ทำสวิตช์แยกออกมาเลย
ครับ
ให้สะดวกต่อถ้าเกิดว่ามีการช็อตอะไรปุ๊บตัดสวิตช์ตรงนี้ได้ทันอ๋อ โอเคเลยเยี่ยมเลยครับช่างเอ็ม อ่ะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยตรงไหนอีกไหมครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับเพื่อนๆที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็คือแนะนำสำหรับเพื่อนๆที่ บางอย่างที่ลืมไปว่าเราจะต้องติดตั้งไหมหรืออะไรเงี้ยหรือมีความจำเป็นไหมนะครับ
ครับ
อ่ะมีตรงไหนที่แนะนำอีกไหมครับ
อื่นก็ไม่มีเก็บ ให้เช็คเก็บความเรียบร้อยอย่างเดียว
ไออย่างเช่นตัวที่เก็บกันนงกันน้ำอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ช่างเอ็มใช้อะไรครับที่ไม่ให้น้ำเข้าเลย
กาวซิลิโคนเนี้ย
ซิลิโคนแนะนำไหมครับเผื่อเพื่อนๆบางคนนี่
เออทั่วใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยทั่วไป
อ๋อที่มันดีๆหน่อยนะ
แล้ว ครับกันน้ำได้อะ
อ๋อ พวกปลั๊กไฟปลั๊กอะไรนี้ก็คือไล่หมดเลย
ครับ
นะครับ ก็ต้องใจเย็นนิดนึง ค่อยๆเก็บไป
แต่ปลั๊กไฟอ่ะรถรุ่นใหม่ๆอ่ะมันเขาจะซีลมาดีมากเลยพวกปลั๊กไฟอ่ะเขาจะมีกันน้ำมาเรียบร้อยดีแล้ว
ครับ
เราแค่ถอดมาดูว่าน้ำเข้าหรือเปล่า ถ้าน้ำไม่เข้าแสดงว่าปลั๊กตัวนั้นยังใช้งานได้ดีอยู่ เราไม่จำเป็นต้องเพราะถ้าเกิดเราเอากาวยาไปปุ๊บอ่ะเวลาเราแกะ service เนี่ยมันจะยาก
ผมจะถามอีกนิดนึงนะครับ ไม่ใช่นิดเลย สังเกตว่าตุ่นน้อยเนี่ยทำไมแรงกระชากสูง แล้วก็ม้าเยอะ
ส่วนมากจะเป็นเน้นทาง torque มากกว่า
ใช่ที่ผมถามเรื่องม้าเรื่อง torque เนี่ยเพราะว่าอยากรู้ว่าคันนี้ทำไมเกียร์ไม่ค่อยพังมันใช้เกียร์อะไร
เกียร์พาโด
พาโดตัวไหนครับ บอกเพื่อนๆนะครับเผื่อบางคนนี่ยังไม่เคยเล่น
จริงๆมันคือ slow
ส่วนใหญ่เกียร์ slow จะพัง
ใช่ slow
ก็เท่ากับว่า
ส่วนเกียร์หลักอะมันจะเหมือนกันหมดข้างใน
เอาง่ายๆเลยถ้าเพื่อนๆอยากทนนะครับ เกียร์ทนมันก็มีส่วนนะฮะ ถ้าใช้เกียร์ของพาโดก็จะอึดหน่อย
ใช่พาโดมันเป็นเฟือง slow อ่ะมันจะเป็นแบบเฟือง
ถ้าเป็น ลองลงมาที่มันก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้าเราลดแรงๆมันจะพังง่ายก็คือ
ใช่ครับ
เกียร์ที่มีโซ่
ใช่มันจะพังง่าย
รู้สึกจะเป็นตัวนั้นจะเป็นอะไรนะปอปาปะ
เกียร์ปอปาเกียร์ KZ เกียร์เลิฟอะไรพวกนี้ครับ
เกียร์เซิร์ฟเกียร์แคซนั่นนะถ้าเกิดเครื่องแรงๆครับ มันอาจจะมีผลต่อเฟือง slow เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่แนะนำนะครับ
จะเป็น slow ที่มันพัง เพราะเฟือง slow ข้างในชุด slow เฟืองมันเล็ก พังชุดนั้นแต่โซ่จริงๆมันไม่ขาดหรอก
ครับ
จะไปฟังชุดทดของมัน
ส่วน diff lock ก็ยังเป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมคันนี้
ใช่ครับ
สาเหตุอะไรครับที่เราใช้ไฟฟ้ากันส่วนใหญ่รถเราเนี่ยใช้ไฟฟ้ากันเยอะเลย ทีมเรา
มัน ไม่ต้องไปซื้อ diff lock เพิ่มราคาก็ถูก คือมันได้มาจากของโรงงานแล้วไงเราซื้อเฟืองมาเป็นของโรงงานแล้วเราไม่ต้องไปซื้อ แบบว่าพวกอะไรใช้ลมเพิ่มเลย
ตั้งแต่ซีลกันน้ำมาก็ไม่มีไม่พังไม่อะไรเลยเนาะ เต่าน้อยก็ไม่พังตุ่นน้อยก็ไม่เห็นพัง แล้วก็ พวกรถกับข้าวอีส้มก็ไม่พัง
มันไม่พังแต่ว่ามันคือมันอาจจะไม่ทันใจ ถ้าเกิดเราเข้าป่าจริงเราไม่จำเป็นต้องเข้าไวใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดเราสนามแข่งเราต้องการเข้าไวกดออกเข้าไวเงี้ย มันก็จะได้เปรียบ
มันก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งถ้าสนามแข่งก็คือใช้ลมจะไวกว่า
ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าก็คือหนึ่งก็คือ save เรื่องราคาสองก็คือเราไม่ต้องการที่ อะไรนะ เขาออกไวแล้วเขา
เพราะเราเที่ยวป่ากันซะส่วนใหญ่
ประมาณนั้นแหละ
แต่ถ้าจะเป็นสนามก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณาเอานะครับ ว่าจะใช้ไฟฟ้าหรือลมนะครับ มีตรงไหนอีกแนะนำนะครับ ระบบภายในมีไหม
ภายในก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม
ดูกันแล้ว
ตอนนี้ก็รื้อบูรณะหน่อยจากวัดหนองเกสร <laughs> สนามแข่งมีแต่ขี้โคลนครับ
ล้างความสะอาดเช็ค ถือว่าผ่านแล้วนะ
นะ
เหมือนว่าสนามเกสรนี้ทดสอบรถไปในตัวเลยว่าถ้าเราผ่านมาได้ก็โอเคแล้วถือว่าพอใจ
ก็ติดปัญหาเรื่องแค่วินอย่างเดียวนะเพราะส่วนใหญ่ก็วินอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นระบบไฟฟ้านะ
มอเตอร์วิน มัน ยัง ครับผมเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
มันแรงดึงเกินโอเวอร์ ในการดึง
ครับ
นะครับส่วนช่วง
มันดึงอาจจะดึงได้ไม่เขาเรียกว่า ได้ไม่หลายรอบไงกลับมาก็ต้องออกมาแกะ service
ครับ หลังจากนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ
คือเป็นบทเรียนไงคือเวลาเรา winch หนักปุ๊บเราจะต้องแกะออกมาดูสักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้
ใช่
เป็นบทเรียนอีกทีนึง
ครับ เพราะปกติพวกเราเนี่ยเที่ยวป่ากัน
ก็ อาจจะคือใช้ยาวๆอึดๆไง
นะครับ
<laughs> ไม่เคยแกะมาดูกัน
หลังจากนั้นเรามาลองแข่งขันบ้างนะครับมันก็เจอปัญหาไปก็แก้กันไปนะครับไม่มีจบหรอกครับ การแข่งขันหรือไม่ก็ในป่านะครับ
ครับ
ก็พัฒนากันไปนะครับ ตรงไหนเป็นจุดด้อยเราก็แก้กันนะครับอย่าปล่อยให้มันไว้นาน
ติดไฟมาใหม่
นี่ติดไฟมาใหม่ไว้สนามแข่งเลยใช่ไหม
คราวแล้วเป็นแบบ light bar ชุดเดียวไหมเวลามันดับปุ๊บมันดับไปหมดเลยอ่ะ <laughs> ทีนี้ก็เคยแบบว่า
อันนี้นะ
ถ้าเกิดมันดับดวงหนึ่งดวงอีกดวงหนึ่งก็ติดมันช่วยกันได้ไง
นะครับผมจะแนะนำนิดนึงเพื่อนที่ติดสปอตไลท์นะครับถ้าแข่งสนามแข่งนะครับติดได้นะครับแบบนี้ติดได้นะครับทำให้เรามองเห็นแสงสว่างแต่ถ้าในป่านะครับผมจะแนะนำให้หลบลงมาหน่อยนะครับสำหรับเพื่อนไม่รู้นะสปอตไลท์พวกนั้นหลบเพื่อไม่ให้โดนกิ่งไม้ถ้าอย่างเงี้ยไม่เหลือครับกิ่งไม้เกี่ยวแดกหมดนะครับแต่ถ้าในสนามอะโอเคอยู่
ครับเพราะว่า ใช่อันนี้สำหรับแข่งในสนามถ้าเกิดเข้าบาร์จริงๆเราถอดออก
แต่สมมติ เข้าป่าแล้วก็ถอดนะครับ เพื่อนๆอันนี้สำคัญเลยนะครับต่อให้เพื่อนๆซื้อสปอตไลท์ดีๆมานะครับเข้าป่านะครับถ้าวางตำแหน่งนี้ไม่เหลือครับเสียดายนะฮะพี่เพื่อนๆก็ลองนะ ลองหาตำแหน่งติดตั้งเอาแต่ถ้าแข่งในสนามวางยังไงก็ได้ครับเพราะมันไม่เกี่ยวกิ่งไม้ ส่วนอีส้มเป็นไงครับอีส้ม
ส้มก็หลังจากไปเที่ยวหุบกระหังไม้ว่ะ ก็ไม่มีอะไรถือว่า รถก็คือมันไม่พังอยู่แล้วอ่ะ
พาไปดูหน่อยครับพาไปดูหน่อยช่างเอ็ม ช่างเอ็มคนเดียวดูแลรถไปเกือบกี่คันแล้วครับมีเต่าน้อยด้วยนะครับ
ดู
รถกับข้าวอีส้ม
โครงอันนี้ โครงอันนี้ก็
ส่วนโครงคันนี้นะครับเร็วๆนี้เพื่อนๆติดตามชมเลยนะครับเป็นการแข่งขันสไตล์อะไรครับ ช่างเอ็มอันเนี้ย
นะ
เนี่ย
รถยกสูงไอ้เขาเรียกว่าอะไรแนวคอสหรือเปล่า
ที่เขาแข่งขันกันใน10เซียนก็มีนะครับคันนี้นะครับกำลังจะสร้างนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันครับ
เพราะว่า
แนวแรลลี่นะครับคันนี้
เพราะว่าคราวแล้วเอารีโวคันนู้นเข้าหุบกระหังไงแม่ มัน
อ๋อไอ้4ประตู นี่
คันนี้
คันนี้เนี่ยโปรเจกต์ของคุณ
ก็เลยว่าจะเอามาแทนคันนี้เพื่อที่จะพาครอบครัวเข้าป่าได้ไง
คันนี้นะครับโปรเจกต์ของคุณวินัยเขาบอกว่าเขาจะแข่งแรลลี่นะครับในสนามแข่ง10เซียนก็มีอยู่นะครับที่แข่งแบบสไตล์ รถปีกนกนะครับคันนี้แหละครับ ต้องรอให้เสร็จเป็นคันๆนะครับคันนี้ก็เร็วๆนี้นะครับจะได้ทำแน่นอนอ่ะมาดูอีส้มกันครับ
ส้มก็ไม่มีอะไรครับ คือแกะเอาอะไรออกไปสำรองคันนู้นเตรียมแข่งรถ
มันทนมากเลยนะอีส้มอ่ะเครื่อง ผมว่าอึดมากเครื่องเกียร์
เราไม่
สมบูรณ์แบบมาก
เน้นแรงเกินไปไงเราเน้นแบบว่าไปได้อ่ะอึดๆทน
ครับ
มันก็เลยอยู่ได้
ครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะได้เที่ยวป่ากันได้ยนโฉมครบกันทุกคนนะครับทุกคันนะครับของทีมรั้นแงะนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่ต้นนะครับ หมูป่าหมูน้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ออส100 เมตรนะครับพี่ศักดิ์นะครับแล้วก็พี่เสือนะครับแล้วก็เต่าน้อยแล้วก็ตุ่นน้อยแล้วก็อีส้มแล้วก็รถกับข้าวเร็วๆนี้นะครับจะได้ยนโฉมในการเที่ยวกันแบบ มันๆหน่อยนะครับแต่ช่วงนี้ก็ กระแสการแข่งขันไปก่อนนะครับแข่งในสนามก่อนนะครับ รอจังหวะดีๆพร้อมๆกันทุกคันรถเสร็จทุกคันเดี๋ยวได้ไปเที่ยวกันครับ
ครับเขา
อ่ะเริ่มต้น
ไปลุยน้ำที่หุบกระหังมาระดับนี้น้ำ ท่วมอย่างนี้ แล้วกองท่ออากาศอยู่แค่ระดับนี้เอง
เป็นไงครับ
น้ำ กระเด็นเข้าดีไม่พังเครื่อง
อ๋อ
แต่เราก็คิดว่าน้ำไม่เยอะลุยกันแค่ระดับน้ำท่วมแค่อะไรครึ่งล้อ ที่ไหนได้โอ้โหลุยเข้าไปกัน
ที่หุบกระหังนะครับที่ไปสำรวจ
คือ
ข้างใน
เขาเรียกอะไรฟองสุดท้ายใช่ไหมฟองสุดเลยสุดท้ายจริงๆอ่ะ ที่เราไปไม่ได้นั่นแหละเราไปลองดู
ก็ผมถ่ายคลิปไม่ถ่ายวิดีโอไม่ทันเลยอ่ะตอนที่เขามุดน้ำไปอ่ะ นะครับ
น้ำท่วมนี้ก็คือยังไม่ได้เช็คดูเลยวินน่าจะเข้า ก็
<laughs>
ไดชาร์จน่าจะพังไปแล้วล่ะผมว่า เป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติรถดำน้ำ
ไดชาร์จ ไดสตาร์ทต้องแกะมาดูนะครับ
โอเค
เพราะว่าอย่างอื่นก็ โอเค
แต่ผมว่าอีส้มมันโอเคนะ ตามสไตล์ของมันอ่ะเดี๋ยวมาดูครับผมว่าไง
โอ้ย ลุยมาตั้งเยอะแล้ว
เลยมาตั้งเยอะเลย
คันเขาเรียกว่าครูเลยคันนี้เป็นครูเลยอ่ะ รุด
เดี๋ยวมาดูรถกับข้าวกันตอนนี้ไปถึงไหนอ้าวถอดหัวออกมาแล้ว
ถอดหัวออก
นะครับ ถอดมาหลายเป็นเดือนหลายเดือนแล้วนะครับ ยังช่างเอ็มยังไม่มีเวลาว่างมัวแต่ไปสร้างรถแข่งอยู่นะครับไปบูรณะรถแข่ง
ครับ
นะครับ
ถอดหัว
จะทำอะไรบ้างครับคันนี้แนะนำหน่อยรถกับข้าว
ข้าวเหรอ ตอนนี้รถ
นู่นโครงมัน คัสซี
เราจะเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ไง
ครับ
ใส่แขนเป็นแบบอาร์มแทน
รถกับข้าวเปลี่ยนเป็นอาร์มใช่ไหมครับ
เปลี่ยนเป็นอาร์มแทน
ข้างหลังเป็นอะไรครับเหมือนเดิมหรือยังไง
ข้างหลังก็เป็นลิงก์เหมือนเดิมครับ
ลิงเหมือนเดิม
แล้วก็ ว่าจะไล่เบาด้วยเพราะว่าน้ำหนักคันนี้มันเยอะมากเลย
ทั้งเยอะทั้งขนกับข้าวก็เยอะ
ทั้ง แล้วก็รถมันสูงด้วยต้องการจะโหลดลงมาอีก
<laughs>
ถ้า ถ้าเราเคยดูจะรู้สึกว่าคันนี้มันสูงกว่าเพื่อนเลยใช่ แล้วมันก็จะกลิ้งเยอะกว่าเพื่อนเลยเพราะว่ารถมันสูง
ทั้งสูงทั้งใหญ่
ก็ ดูสภาพหัวเก๋งเนี่ยคือกลิ้งมาหลายตลบมากอ่ะ
เนี่ยอันนี้มันเป็นรถคันแรกเลยมั้ยใช่ไหมที่ในการเที่ยวป่า
เป็นตอนแรกๆเป็นรถโชว์ไง
รถโชว์ก่อนรถล้อโต
ไม่เน้นไม่ได้ลุยเข้าป่าไงเขาก็เลยไม่ ออกแบบมาเพื่อจะเข้าป่าไงรถสูง
แต่พูดถึงคันนี้วีรกรรมเยอะกว่าอีส้มอีกเนาะ
โอ้เยอะมากอ่ะ
เยอะกว่า เยอะกว่า
เอาง่ายๆทุกทริปที่เราไปอ่ะคันนี้ต้องมีความอ่ะ
เอาง่ายๆเอางี้ดีกว่ากระจกเนี่ยถ้านับได้เนี่ยเปลี่ยนมากี่แผ่นแล้วกระจกหน้าเนี่ย
นับจำไม่ได้รู้สึกว่าเยอะมาก
เยอะมากนะครับไม่ใช่นับแค่หลักธรรมดานะ
บางทีขี่ไปนะ ขี่ไปได้ไม่เท่าไหร่ต้องทุบกระจกทิ้งมันแตกมันมองไม่เห็น <laughs> ไม่มีกระจกขี่กันอ่ะ
สุดยอดมากนะครับโอเค ก็ มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับอันไหนที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็ลองเอา ไปทำดูนะครับอันไหนที่ เป็นช่องโหว่แล้วก็แนะนำให้นะครับอันไหนผิดพลาดไปเราก็นะครับเรียนรู้กันไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับช่างเอ็มนะครับ ก็แค่นี้ก่อนดีกว่าเนาะสำหรับรีวิววันนี้รวมๆ
ครับผม เดี๋ยวรอไปเจอที่สนาม10เซียน
10เซียนเดี๋ยวเจอกันนะครับทักกันได้นะครับ10เซียนเฮฮาปาร์ตี้ครับส่วนใหญ่จะ นั่นแหละครับเอาความมันความสนุกเฮฮาปาร์ตี้
เอาความมาเราไปเน้นร่วมสนุกเล่นไม่เจอแล้วกลุ่มคนที่มีใจรักในการเล่นออฟโรดด้วยกันนะครับ
ครับ ครับผม โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ